สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มาอ่านรายละเอียดและนัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ สำหรับการทำนายดวงเกดใช้หลักสถิติเป็นหลักนะคะ ไม่ได้มีญาณหยั่งรู้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ช่องของ Lukgade Payakorn ทำคลิปเอาไว้ให้หลากหลาย มีทั้งดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศี ดวงการงานการเงินล้วนๆ ประจำลัคนา และดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนา สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพการงาน กลุ่มดาวความรัก ก่อนย้ายเข้าภพมหาเสน่ห์ กลุ่มดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส อยู่ในภพความรัก ดาวเสาร์เล็งลัคนา เป็นพินทุบาท พรหมลิขิตให้รักกันแต่ต้องจูงมือกันให้แน่นพอ เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา คนโสดสนิท พบรักกับคนที่ใจตรงกัน แต่รอบข้างอาจไม่เห็นด้วย รักพัฒนาได้แบบเงียบๆ อาจมีคนหรือกลุ่มคนคอยจับจ้องจนเกร็ง คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รักสุขงอม ปัญหายังมี แต่จะพัฒนาแล้ว อาจได้สถานะแฟน แล้วค่อยฝ่าฟันปัญหากันต่อไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักกันแต่มีปัญหาจุกจิก ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าไม่เอาไปเล่าให้ใครฟัง ค่อยๆประคองกันเองสองคน จะรอดค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพการงาน ก่อนย้ายเข้าภพมหาเสน่ห์ กลุ่มดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวความรักเป็นเกษตรอยู่ในภพความรัก ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใสอยู่ในภพมหาเสน่ห์ ดาวแห่งการสร้างครอบครัว กลุ่มลัคนา ดาวคู่คนเยอะเรื่องแยะ สัมพันธ์กับดวงชะตา คนโสดสนิท รักพุ่งเข้าหา แต่ยังเอามาเป็นเจ้าของไม่ได้ ค่อยๆสานสัมพันธ์ ถ้าไม่เร่งพัฒนา จะมีโมเมนต์หวานๆด้วยกันเยอะ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รักเบ่งบาน รอการเปิดตัว แต่เขาอาจยังไม่พร้อม อยากดูดูต่อไปก่อน ถ้าไม่กังวลอนาคต ปัจจุบันก็หวานดี คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีคนแอบจับจ้องความสัมพันธ์ แต่ถ้าไม่มีรักซ้อนทั้งคู่ จะไปกันได้ด้วยดี มีเวลาให้กัน แต่ถ้าซ้อนจะโดนแฉค่ะ ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ดาวประจำตัวเป็นเกษตร เล็งดาวคู่คนเยอะเรื่องแยะ ดาวความรักอยู่ในภพครอบครัว กุมดาวมฤตยู ก่อนย้ายเข้าภพแห่งการริเริ่มใหม่ กุมดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส เป็นเกษตร ก่อนย้ายเข้าภพอริ กุมดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนโสดสนิท พบรักกับคนที่ใช่ในหลายๆ อย่าง แต่ก็มีความต่างกันเยอะ รักพัฒนารวดเร็ว แต่รอบข้างอาจเตือนให้ยั้งยั้งไว้ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ยิ่งรู้จักยิ่งพบความต่างที่ไม่คาดฝัน แต่คิดว่าเขาคือคนที่ใช่ ยังไงคงปรับจูนกันได้ แต่รอบข้างอาจวุ่นวาย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ยิ่งคบทัศนคติยิ่งต่าง แต่กลับยิ่งดึงดูดกัน เหมือนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยกัน แต่รอบข้างอาจยุให้แตกกันค่ะ ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพความรัก กลุ่มดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวความรักเป็นเกษตรอยู่ในภพความรัก ก่อนย้ายเข้าภพมรณะ กลุ่มดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส อยู่ในภพแห่งความเจริญ ดาวโทษทุกข์ อยู่ในภพแห่งการสร้างครอบครัว คนโสดสนิท เจอรักปักใจ สานสัมพันธ์กันเร็ว ปลายเดือนมีเหตุให้ห่าง แต่ถ้าเป็นคู่กันจะเชื่อมั่นและรอเวลาเพื่อกลับมาเจอกันใหม่ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รักหวาน ปลายเดือนอาจต้องไกลกัน แต่ติดต่อกันสม่ำเสมอ เหมือนไม่ได้ห่างกันไปไหน รอให้สถานะแฟน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ เดือนนี้ไม่มีปัญหา ปลายเดือนเขาอาจเจ็บป่วยหรือไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็ยังดูแลกันดีค่ะ ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ดาวประจำตัวย้ายเข้าภพการงาน เล็งดาวราหู ดาวความรักอยู่ในภพอริ มีมาตรฐานเป็นประ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส อยู่ในภพมรณะ กุมดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวมฤตยูอยู่ในภพความรัก คนโสดสนิท ถ้าเคยชอบใครที่เขาแกล้งให้ความหวัง จะถอนใจได้ ไม่สนเขาจนเขาใจหาย เขาอาจทำเป็นไม่แคร์ แต่จริงๆแอบส่อง คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ถ้าเคยวิ่งตามเขาจะหยุดตาม หันไปโฟกัสอย่างอื่น เขาวางฟอร์มไม่สน แต่ร้อนรนจนต้องหาตัวช่วย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเคยเป็นเดอะแบกมาตลอด ตอนนี้จะเลิกแบก ปล่อยไปตามบุญตามกรรม ซึ่งเขาจะทนไม่ได้ แต่จะหาเรื่องเพื่อกระตุ้นคุณค่ะ ลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศ มีมาตรฐานเป็นประ ดาวความรักย้ายเข้าภพแห่งการสร้างครอบครัว สัมพันธ์กับดาวคู่คนเยอะเรื่องแยะ ดาวครอบครัวกุมลัคนาร่วมกับดาวมฤตยู ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส เป็นเกษตร รักต้องเปลี่ยนแปลง แต่กังวลกับการเปลี่ยนแปลง คนโสดสนิท คนเก่าหรือเพื่อนเก่ามาสานสัมพันธ์ คุณอยากเปลี่ยนจากคนโสดเป็นคนมีแฟน แต่กลัวเลือกผิด เพราะมีตัวเลือกเยอะ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ เขาอยากเปลี่ยนสถานะมาเป็นแฟน แต่ขอไม่เปิดเผยมากนัก คุณจึงไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรปิดบังหรือไม่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาอยากเปลี่ยนแปลงขยับขยายครอบครัว แต่คุณกลัวปัญหาคนเยอะเรื่องแยะ แต่ก็ขัดเขาไม่ได้ค่ะ ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งการสร้างครอบครัว เป็นปทุมเกณฑ์ มีดาวคู่มิตรใหญ่ และดาวอริมากุม ดาวความรักกุมดาวประจำตัว ก่อนย้ายเข้าพบความรักเกิดใหม่ พบความรักสดใส กุมดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวเสาร์ทับลัคนา คนโสดสนิท ผู้ใหญ่ เครือญาติ แนะนำคนดีๆให้ แรกๆอาจไม่ถูกใจ แต่เขาช่วยแก้ไขปัญหาที่เผชิญได้ เห็นความจริงใจจึงเปิดใจ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ คุณมีปัญหา ถ้าเขาช่วยเหลือ ไม่หันหลังให้ เขาคือคู่แท้ ที่จะจูงมือคุณฝ่าปัญหาไปได้ แล้วพัฒนารักกันต่อ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีปัญหาครัวเรือน ทำให้ได้ดูใจกัน ไม่ว่าใครก่อปัญหา ถ้าเป็นคู่แท้จะไม่โทษกัน แต่จะจูงมือกันฝ่าปัญหาค่ะ ลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทับลัคนา ดาวความรักอยู่ในภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส ย้ายจากการทับลัคนาเข้าภพการเงิน เล็งดาวคู่คนเยอะเรื่องแยะ ดาวครอบครัวอยู่ในภพการงาน ดาวผู้ใหญ่อยู่ในภพวินาศ คนโสดสนิท พบรักกับคนฐานะดี แต่รอบข้างอาจมองว่าเราหวังผลประโยชน์ โดนจับจ้อง แต่ไม่สน พร้อมแสดงความจริงใจ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ อาจลงทุนทำอะไรร่วมกัน จนคนรอบข้างสงสัยว่าเป็นอะไรกัน จึงพัฒนาความสัมพันธ์ไปพร้อมๆกันเลย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเคยมีปัญหา ตอนนี้เคลียร์กันแล้ว แต่ผู้ใหญ่อาจยังไม่เชื่อมั่น จึงจะทำอะไรร่วมกัน เพื่อแสดงความมั่นคงค่ะ ลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดาวประจำตัวย้ายเข้าพบความรักเกิดใหม่ พบความรักสดใส เล็งดาวมหาเสน่ห์ และเป็นคู่คนเยอะเรื่องแยะ ดาวความรักทับลัคนา มีมาตรฐานเป็นประ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส ย้ายมากลุ่มดาวคู่มิตรใหญ่ เป็นเดือนความรักที่ดี แต่อย่าออกสื่อ คนโสดสนิท เจอคนที่หัวใจตรงกัน สานสัมพันธ์กันได้ดี มีโมเมนต์หวานหวาน แต่เขาค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง จึงไม่เปิดเผยเรามากนัก คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ลับหลังคนอื่น รักหวานมาก ดีต่อใจ แต่ต่อหน้าคนอื่น ยังต้องเป็นแค่เพื่อนพี่น้องไปก่อน เปิดตัวจะวุ่นวาย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ได้ใช้เวลาร่วมกัน ตัวติดกันมาก อาจแง่งอนกันบ้าง แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ถ้าไม่ไปเล่าให้ใครฟังค่ะ ลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพความรัก มีมาตรฐานเป็นประ ดาวความรักอยู่ในภพการงาน ก่อนย้ายเข้าภพมหาเสน่ห์ เล็งดาวคู่คนเยอะเรื่องแยะ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส เป็นเกษตร เสน่ห์แรงจัดจัด รักพัฒนา ถ้าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง กักความสัมพันธ์ คนโสดสนิทเจอคนถูกใจเขาก็ถูกใจเราแต่มีตัวเลือกอื่นทั้งคู่กลัวเสียโอกาสอาจยังไม่ตกลงปลงใจ อยากดูดูเลือกเลือกต่อไปก่อน คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะรักสุกงอมแล้วควรจะชัดเจนได้แล้วแต่ทำไมแปลว่ามีตัวเลือกใหม่และไม่อยากพลาดจึงกักกักไว้ก่อน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเราหรือเขาอาจเจอคนที่มาเล่นๆไม่ผูกมัดไม่กระทบกับตัวจริงถ้าพื้นฐานเจ้าชู้ก็จะไม่พลาดโอกาสนี้ ถ้าไม่เจ้าชู้ก็จะผลักไสออกไปค่ะ ลัคนาราศีมิถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดาวประจำตัวเป็นเกษตรอยู่ในภพตนเองก่อนย้ายเข้าภพการเงินไปกุมกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวความรักทับลัคนามีดาวคู่มิตรใหญ่มาสัมพันธ์ ดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสอยู่ในภพมหาเสน่ห์ ดาวครอบครัวเป็นเกษตร คนโสดสนิทมีคนมาตกหลุมรักเป็นเนื้อคู่ที่คุณยังไม่รู้ตัวแรกๆอาจไม่สนใจเพราะคุณมีตัวเลือกเยอะแต่เขาจะทำให้คุณรักจนได้ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะที่เคยเหนื่อยเคยหนักกับรักที่เขาไม่เห็นค่าจึงห่างออกมาเขาจะรู้ใจตัวเองแล้วกลับมาง้อขอเป็นแฟน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วจบปัญหาคาราคาซังพบกันครึ่งทางแล้วสบายใจ ไปต่อแบบหายเหนื่อยฟ้าหลังฝนงดงามเสมอค่ะ ลัคนาราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวอยู่ในภพที่ดีดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสอยู่ในภพแห่งการสร้างครอบครัว ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดาวแห่งอะไรเก่าๆอยู่ในภพความรัก ดาวอริย้ายเข้าภพความรักดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวตัวช่วยอยู่ในภพอริ ความรักดีถ้าไม่เคยมีอดีตที่ผิดพลาด คนโสดสนิทพบรักกับคนที่ใจตรงกันรักพัฒนาเร็วแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจเคยเจ้าชู้มาก่อนทำให้คนรอบข้างของอีกฝ่ายไม่สนับสนุน คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รักกำลังจะได้สถานะแต่พอจะเปิดตัวอดีตเก่าๆที่เคยผิดพลาดอาจจะวนกลับมาสร้างปัญหาใหม่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วรักสุขงอมจะพัฒนาไปอีกขั้นแต่ถ้าอดีตเคยทำผิดพลาดมันจะกลับมาหลอกหลอนทำให้ความรักสะดุดได้ค่ะ